ผมเชื่อนะครับว่าแต่หลายคนนะครับที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยต้องผ่านตาว่าไม่ได้เล่นลิง10 ปีมันคืออะไรวะนะครับแต่ว่าเกมนี้ยังเปิดมาไม่ถึง10 ปีเลย <laughs> โดนหลอกแล้วไง ก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับสำหรับวันนี้ครับโอ้เราอยู่ในเกม ROV เนี่ยที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหไม่ได้เล่นกันมานานมากนะครับแล้วก็แบบ ตอนนี้นะเกมก็มีฮีโร่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skin ของลิงตัวใหม่นะครับอันนี้คือลิงนะวูคองนะครับเป็น skin อะไรไม่รู้นะ skin ขายบะหมี่นะคือมันมาไกลมากคุณผู้ชมเข้าใจป่ะแบบลิงมาขายบะหมี่แบบ what อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ต้องเล่นกิจกรรมขายบะหมี่เพื่อเอาลิงนะครับคือ ROV มันมาไกลมากคุณผู้ชมครับหลายๆคนได้คิดถึงเกม ROV มากๆใช่ไหมเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นมานานมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผันตัวเองเนี่ยมาเป็นCEO ทีม ROV นะครับชื่อว่าทีม Valencia Esport นะครับใครที่ตามอยู่ก็จะรู้นะครับแต่ขอบคุณมากๆนะที่ติดตาม ผลงานของทีมเรานะครับแล้วก็ตอนนี้เข้ารอบ4ทีมของโปรลีกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งที่แบบเพิ่งฟอร์มตัวกันได้แค่เดือนเดียวนะครับทีมรับสมัครมายังไม่ถึงเดือนเลยประมาณเดือนนิด เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนแล้วก็แข่งเลยนะฮะแล้วก็ได้ที่4เลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับ CEO ถูกใจสิ่งนี้นะก็สลับในวันนี้ครับมาไม่ได้เล่นกันมานานมากนะฮะจริงๆผมอยากเล่นลิงมากคุณผู้ชมแต่ว่า skin ใหม่เนี่ยมันต้องเล่นกิจกรรมของมันนะครับแล้วก็กว่าจะได้มาเนี่ยยากอยู่พอสมควรนะฮะอันว่าไว้เล่นทีหลังแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นลิงในโหมดของ skin เก่ากันแล้วกันนี่แล้วก็มัน re-rank แล้วเว้ยคุณผู้ชม มัน re-rank นะฮะ ชึบพอมัน re-rank ปั๊บกูกลายเป็น rank ไก่โกเลย <laughs> กูกลายเป็นไก่โกแล้ว เอาละครับทีนี้นะครับเราต้องมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับเพื่อทำการเก็บ rank Gold นะครับเมื่อกี้กดไปคนเดียวแล้วแต่ว่าไปเจอแต่แบบ เจอเหมือนคนที่ไม่ใช่คนน่ะก็เลยแบบต้องเรียกเล็กมานะครับสวัสดีครับเล็กครับฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อ <laughs> กูเพิ่งเห็นชื่อกดจับคู่เลยแล้วกัน <laughs> โอ้ยชื่อดีๆไม่ได้เหรอยัน8 โมงเลยเหรอยิ่งมันก็ยิ่งเค็มไปเรื่อยๆนะใจ เล็ก
ว่า
โอ้อีกฝั่งมันทีมรวมสาวเลยอะเนี่ย
นี่ไงสอนเชิงเดี๋ยวสอนเชิงไปทิ้ง
สอนเชิง CEO สอนเชิงเหรอแต่เปิดมาแล้วรีบเลือกลิงเลยนะ ไม่มีใครมาแย่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างรักแล้วเฮ้ยแล้วมึงไม่เล่น mid lane เหรอ
กูเป็น carry กูดูอยู่ว่าไอ้เหี้ยนั่นมันจะเลือกอะไรเนี่ย
ต้องเลือก mid lane ดิต้องเป็นมี skin ลิงไฟเฮียที่ไม่มีใครสนใจแล้ว ลิงไฟมาแล้ว
ในตำนานไงหมุนลูกแก้วไว้อย่างแพงเพื่อมาแลก
อีกฝั่งนี้แบบฮีโร่มันโหดนะมันมีวูคองเวอร์ชั่น EVO
เฮ้ยมันเท่อะมึงยอมเหรอกูถามจริง
เอ้ยมันเท่กว่ากู ไม่ได้
ไม่เห็นกล่องว่ากล่องลอยๆทำไมกูเห็นวะ
กล่องไม่เห็น อาจจะเป็นกิจกรรมนะ
กิจกรรม
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเท่เป็นบ้า <laughs> ROV เป็นกลายเป็นเกมอะไรไปแล้ววะเนี่ย
ไบรท์
โอ้ มันกลายเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้อะ ชุบต้องหมุนใช่ไหม step แรกเลยคือต้องหมุนครับ ROV เนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้
เหมือนอยู่ยืนอยู่บ้านต้องหมุนไม่รู้ทำไมเลือดรีเร็วขึ้น
เป็น โรคชันตุ step นี้ก็ยังใช้อยู่ว่าแบบลาก golem เข้าป่าเพื่อฟาร์ม
ได้แล้ว
กูสอนลูกทีมกูเองอ่ะสอนป่ากูเองเลยกับมือ
นี่แบบ ควบสองตำแหน่งใช่ไหมทั้ง CEO ทั้งโค้ช
ใช่คือเป็นทั้งโค้ชจากทางบ้านนะเข้าใจป่ะเล่นไม่ดีก็ด่าแถวช่องแชท ทีมผมเป็นงี้ครับชิวๆใช่
เก่งหลังเกมนี่หว่า
เอ้ยคีโอ้โห กูคีกับคีบอะ ชนะแล้วเกมนี้ เฮ้ยมันเวทป่ากูเพื่อน
ไหน
มันเวทป่าก
เอ้ามันเอาไปูแล้ว
จี้เลยมันแอบตีปากเว้ยเว้ย กูเสียเปรียบละกูเสียเปรียบละ
ต่อให้ไงต่อให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือมีหน้านี่มันยืนเป็นมิดเลนเลยวะเพื่อนเอาไงดีวะ <laughs> มันปั่นกีบูไม่เหลือเลย
ไม่ได้ละ เฮ้ยนี่มาฆ่าล้างเปล่า
ได้เดินอยู่
เอ้า โอ้ยเขา flicker เลยว่ะ
มันฟอร์มเซียน
โทษ มัน flicker ไปแล้ว เอาเลยเพื่อน
ให้ตายตายไหมมีหน้าเอ
อย่างนั้นอย่างนั้น อุ้ย
อ
จะลัดไม่ได้ลัด กลับบ้านก็ได้
An ally has been defeated.
เอาเพื่อนโดนไปแล้วโอ้โหเสียเลสไปตัวเดียวแบบทำเสียแผนเลย
ใช่ไหมมันไม่เวลสี่ความเซ็ต
ใช่ ขอบูแป๊บนะขอบูแป๊บนะ
อุ้ย นี่มัน
ฮึบ
แม่งแย่งเลนกลางไม่พอแย่งยูอีกเอาอะไรจากชีวิต
เฮ้ยมา มึงเหลี่ยมซิก
ไงแวน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอเคผีเสื้อกินผีเสื้อนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงเปิดกูตามมึงเปิดกูตาม
โอ้ย เด้งดึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ
เอ้ย ทำจริง
้ ใจได้อยู่ ฮึบมาบมาบ ขอหน่อยเถอะกูล้าช็อตเองอะ
เฮ้ยลิงเดี๋ยวขอบ
เฮ้ยลิงเลิง ลุงเลิงลุงลิง
เลย
ไปนู่นแล้วอ่ะ เกิดอีกกี่วิ เอามังกรมังกรเพื่อนมังกร โอ้ทีมเป็นงานมาก กูรู้แล้วเล็ก
ว่า
กูควรทำทีมวาเลนเซียที่แบบเป็นทีมแค่ rank gold
<laughs> เล่นลีโกเงี้ยเงี้ย
เล่นลีก rank gold มีไหม คนดูเริ่มแบบว้าวเริ่มมีความหวังเอ้ย
คนละห่อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยลิง
เลนล่างเลนล่าง ล่างเพื่อนล่าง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 แม่ง
เฮ้ยลิงมันย่างไก่เลยมีแต่สกิน
ลิงมันไก่เหรอ
ใช่
กูร้องให้ฟังไหม
มัน อะไรวะ
ปัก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 
เออเหมือนดีเหมือนไก่
ปึ๊บ
แตกไหมใครจะแตก
รอ แหย่มเล่นเฉยๆแหย่มเล่นเฉยๆเล็กดันมิดแล้วเราไปฆ่าสักเลนไหมเพื่อน
ได้
ได้ มีรองเท้าแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มันเตียวซ่า55โย่เหรอวะ
<laughs> โยเลย โยมา ยอม กล้าบวกเปล่ากล้าบวกเปล่า
ลิงมันอยู่ข้างบนว่ะเลือดครึ่งเดียวเอง
เฮ้ยลิงอยู่บนว่ะ
มาสองทีก็แตกแล้ว
เดี๋ยวกูรอตรงนี้ก่อน
เด้งดึงไว้อีกทีนึง
ฟาดก็เอาแล้วทำไมมึงได้อะเพื่อน
ผีเสื้อกัด
ไม่น่าใช่นะแบบเนี้ยไปดันมิดไป ชู
ได้ เดินช้าเหลือเกิน
แบ่งกันฟาร์มก่อน
มีปีกก็บินช้า
เฮ้ยแล้วตรงกลางนี่คืออะไรกันเนี่ย
ใช่มันหลอนมากเลย
ตรงกลางหลอนเหรอ
ใช่
เอางี้เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เรื่องล้าช็อตเนี่ยกูชอบมากเฮ้ย carry อีกตัว carry อีกตัว
แวน
ไป
You have defeated an
เฮ้ยแย่งบูมันแย่งบูมัน
เลยไปเลย
นี่
แรงมาก แรงมากได้บูด้วยไอ้ ล่างต่อล่างต่อล่างต่อกำลังหลอน เฮ้ยอย่า บนฟาร์มดิ
Ultimate.
ลาช็อตอีกแล้ว
เอาทุกอย่าง
Onslaught.
กูว่าใช่ละ วาเลนเซียอีสปอร์ตโกล
กวน
แรง
Your team has destroyed a tower.
โกน ข น
คนนักแกล้งหมดนักแกล้ง
เฮ้ยมิด คน
เฮ้ยเนี่ยลิงมันยังมึนเลย
เฮ้ย
Ally has been defeated.
เกินไปลิงเกินไป
An enemy has been defeated.
เกินไปเพื่อน
น้องกูเปิดนันตีทำไมวะเนี่ย
กูบัดปาร์ตกูอาบเลือดแล้วรู้สึกเก่งมากกับแรงโกใจเลย
รู้สึกได้เหมือนเป็น pro player
กูแข่งได้แล้ว RV Pro League ยินดีต้อนรับกูดันมิดก่อนนะครับเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
มึงว่ากูสู้แวนได้ปะวะ มัน
สองทีก็แตกแล้ว
หมายถึงกู
มันดิ เฮ้ย
เฮ้ยบน
เยอะเยอะยังอะ ไปเอา เฮ้ยมันยิงมันทำยิงมันทำเป็นยิง
กูไม่รู้กูฟาร์มกูไม่รู้กูฟาร์ม
เฮ้ยมันจะแตกหมดแล้วเพื่อน
ไม่มีใครเอากูลงอ่ะในป้อมมึงก็ไม่กลัว ไงโชว์สเต็ป
มา โดนแล้ววะ โอ้โดน shutdown จบแล้วลิงเราโดนเขา shutdown
An enemy has been
นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากันเยอะดิ
defeated.
เดี๋ยวกูหมดความสำคัญ ขอฟาร์มกันได้ไหมเดี๋ยวหมดความสำคัญ
ได้
รู้สึกหมดความสำคัญแล้ว เฮ้ย9 วิ อุ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแรงจัดจัด เริ่มแรงจัดจัด ห้ามฆ่ากันนะ
Your team has destroyed a tower.
จนกว่ากูจะได้ฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ากันเป็นมิตรกับมันไว้ก่อน
ได้
โอ้ฟาร์มคีแบบเร็วมากอะติดคีให้มาทุกดอก
นี่ไปฟาร์มคนต่อเลยข้างบน
เฮ้ย ไปฟาร์มคนด้วยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ากูไม่ได้100 kill ตานี้นี่กูไม่เลิกเล่นอ่ะ
เมื่อไหร่จบวะ
Ultimate.
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
หมีมันลอยนวล
ฮึบ อุ้ยโอ้โหแรงมาก
Destroyed.
คิดยังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งทาร่า
You have defeated an enemy.
ทาร่าล่า
You touch my talala
นี่
An ally has been defeated.
ใครได้ฆ่าวะ
โอ้ยผีเสื้อกัด
ใช่เหรอ
An enemy has been
ได้ดิ
เฮ้ยลิง
defeated.
เฮ้ยลิงลิง
ลิงลิง ลิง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 
Shut down.
เกินไปลิง อุ้ยอุ้ย
แล้วเด้งดึง
อุ้ย
อุ้ยแตกส้อง
โอ จี้เลยสามเลยปะเนี่ย
Double kill.
สามเป้าเมื่อกี้
รู้อ่ะสองดิ
สามดิ
ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านส่งสัญลักษณ์ให้เพื่อน
เยี่ยมสมเป็นแรงโกกินค่าได้ไม่ดัน
ไม่ได้ไม่ได้ฆ่าได้ไม่ดัน เดี๋ยวไม่มีความสุข
แล้วบูบัวบัวบัวบู
ได้ ลิงมันเล่นมันมากอะถ้าในแรงเนี้ย
ป้าบป้าบ
จ้องแต่แวน
Bloodbath.
หมุนหมุน มีสปินหาพองเฮ้ยชื่อลิง
double kill เฮ้ยลิงลิง
จี้เลย
กูแก้แค้นได้แล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ได้ละ กูต้องออกอันนี้
Enemy double kill.
กันตายเว้ย
ไหนออกอะไรเคียวออกเคียวอ่ะ
ไม่ได้ โอ้ลิงมันฆ่ากูอ่ะเพื่อนกูจะเล็งแต่มันเลยโอเคปะ
ได้
Your tower has been destroyed.
กูจะรอเพื่อนกูตายเสร็จปั๊บกูก็เข้าไปแบบรอๆฮึบ
ซับเรามันไม่ยอมออกเปิดแมปอ่ะ
ลิงมาว้าว แรงมาก ทำไมไม่มีคนเอาไอ้หนอนที่มันโผล่มาจากดินนี่บ้างวะ
ตีดากตีดาก
หนอนที่ดัก
ดากสเลเยอร์
นี่แรงแรง ผมก็เป็นบอส
Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันไม่ดูดเลือดให้กูเลยวะ Dark Slayer
ดาบฟาร์มมันเอาดูดเลือดออกไปแล้วไงตัวมึงไม่มีดูดเลือดแล้ว
โอ้ยลิงลิงเห็นไหมลิงมันกระโดดยองยองแยงแยงอยู่อะ
ไหน
วางไง
อันนั้นอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ระวังระวัง
An ally has been defeated.
กูบอกแล้ว
อุ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่มันก็ตายกันหมดเลย
Onslaught.
เฮ้ยลิงมันมางัดกูอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย
เด้งดึงไม่โดนไม่โดน
Triple kill.
เฮ้ยเกินหน้าเกินตากูไปละ
Enemy double kill.
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบ
นั่นมัน โดนลิงฟาดแล้วแตก
Your team has destroyed a tower.
ลิงอยู่ไหนละ
เฮ้ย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 อุ้ย
เชี่ยพิมพ์ก่อนกูพิมพ์ก่อน ลิง เฉ
Your team has destroyed a tower.
ยๆกูพิมพ์ก่อนไม่ได้มันข้างกูแค้น กูแค้นมาก
เราไม่เอ็นใช่ไหมเราไม่เอ็นใช่ไหม
ไม่เอ็นไม่เอ็นเพื่อน
เที่ยมันทรมานเขาด้วย
เฮ้ยมึงคิดว่ายังไงกับการที่กูเอารองเท้าออกวะ
เนี่ยยัด damage แบบเต็มเหนียว
ใช่ถูก อุ้ยบัฟเพี้ยอะไรกูเต็มตัวหมดเลยเนี่ย
ตี dark กับตีมังกรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยลิงไปหามึง
เอ้า
You have been defeated.
ตัวระเบิด
กูว่าเราควรเอ็นนะ
ได้ แล้วรอมันเกิดเดี๋ยวรอ
รอ เดี๋ยวบอกทีมก่อนรอก่อนรอก่อน
An ally has been defeated.
ว่าทีมเรากำลังแย่เล็กบวกเลยเล็ก
ใช่
An ally has been defeated.
ลิงมันอยู่แถวนี้แหละ
ไปแล้วมันไปแล้วเว้ย
ไปนู่นแล้ว
ไปบ้านแม่ง
เออ เฮ้ยมันเหลือสี่ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
4 กับ 2คิดว่าไงวะ
คิดว่าไงอะ
เฮ้ยบู
เราดักแคมป์ตรงนี้เปล่า
ได้ มุมเขาเรียกมุมอร่อย
เฮ้ย เหลี่ยมซิก
มุมอร่อย
โอ้แรงมาก
Double kill.
ฮึบ
เฮ้ยมันก็แรงเพื่อน
กูจะตาย
มันก็แรงเพื่อน
กูจะไปตีตัวแทงทำไมอะ
Defeated an enemy.
เอื้อ
ตี
Shut down.
กูว่าเราควรเอ็นว่ะ
ทรมานมันพอยัง
พอละรู้สึกทรมานพอละเราอะทรมานพอละ
หมายถึงทรมานทีมเราเนี่ยเฮีย
โว้
เฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่
An ally has been defeated.
กูรู้กู เห็นกูรู้กูเห็น ง่าย
ยืน
You have defeated an enemy.
<laughs> กูมาแล้ว เฮียทาร่า
An enemy has been defeated.
นี่ นี่นี่โอ้ตัวกูเปล่งแสงเป็น <laughs> คือตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ การ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
แวนแวน โอ้ ยึบโอ้ตัวเป่ง
โอ้โหเพื่อนเรานี่คนจริงยิงแต่บ้าน
ไปเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โหแรงมาก
โอ้โห โอ้มัวตัวยิบ หาย
You have defeated an enemy.
มันตายเหรอ
ตายหมดแล้ว
Double kill.
แรงโกคงไม่ขนามือเราอ่ะจริงๆไอ้เหี้ยยังมีหน้ามาอวยแรงโก
ใช่ ง่ายไป
ถ้ากูไม่ได้ MVP นะกูจะไล่ทีมกูออกทุกคนเลย
ไอ้ออกอีกแล้วอ่ะ
ไล่ออก ได้ไหม
I'm Chrissy.
ไอ้เหี้ยนี
Speak for the trees.
่ ได้ triple kill สำเร็จ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับเกม ROV ในวันนี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ใครที่ใจดีนะฮะฝากกด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปเรามากๆก็ฝากตบไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากสำหรับวันนี้รักทุกคนเช่นเดิมไว้เจอกันคลิปใหม่ในวันหน้าครับ